เกิน มีเพื่อนๆคนไหนเคยรู้สึกแบบว่าเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้สวยงามตามเทรนด์หรือตามค่านิยมของสังคมแบบที่ว่าไม่ว่าจะเจ็บปวดขนาดไหนหรือว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเราก็ยอมไหมครับหรือเคยมีอารมณ์แบบเราต้องโดนบังคับให้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะให้คนอื่นมายอมรับเราจะได้มีผัวมีผู้แต่งงานสักทีรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราก็จะมากับหนึ่งในเรื่องความเชื่อป่วยๆฮะที่เขาบอกว่าถ้าหากผู้หญิงทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์กระเส่าอยากจะมาบีบๆนวดๆเธอนะครับนั่นก็คือการมัดเท้าให้เล็กๆเป็นรูปดอกบัวนี่เองแต่หารู้ไหมครับว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมีความ dark แฝงอยู่ที่เรานะครับก็จะพากันไปดูตั้งแต่ใครกันหนอที่เป็นคนคิดค้นไอเดียบ้าๆนี้ขึ้นมา รวมถึงเบื้องหลังอันดำมืดที่น้อยคนจะรู้จนถึงจุดจบอันน่าเศร้าของการมัดเท้านี่นะครับที่คนซวยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือผู้หญิงเหล่านี้ที่ยอมหักเท้าของตนเองเพื่อฐานะทางสังคมนั่นเอง ดังนั้นอย่ารอช้าเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยประวัติที่มาของไอ้เท้าดอกบัวแบบนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่ามันได้เริ่มขึ้นมาเมื่อไหร่คือมันจะมีหลากหลายเรื่องเล่าหลากหลายตำนานมากเลยแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กับรายการของเราแล้วก็ขอหยิบเรื่องเล่าที่มันโหดๆมาเล่ากันหน่อยก็แล้วกันที่ว่ากันว่าในช่วงหนึ่งของราชวงศ์ชางนะครับมันก็ได้มีเมียกษัตริย์องค์หนึ่งฮะที่ก็เกิดมาด้วยอาการโรคพิการที่เขาเรียกว่าโรคเท้าปุกนะครับก็คืออาการที่เท้าของเราเนี่ยมันจะมีการงองงุ้มงุ้มแบบเดินไม่ได้เลยครับทำให้ตอนเล็กๆนะครับแม่หญิงคนนี้เนี่ยก็มักจะโดนล้อตลอดแต่ทว่าเมื่อเธอโตขึ้นมาเธอดันโชคดีครับได้กลายไปเป็นเมียของฮ่องเต้เธอก็เลยได้เวลาเอาคืนในพวกที่ชอบล้อเธอตอนเด็กๆเลยโดยการสร้างค่านิยมว่าไอการที่มีเท้าแบบเธอนะครับมันเป็นแฟชั่นชนิดใหม่ฮะที่มันจะเป็นความกิ๊บเก๋จากชาววังไอพวกที่ไม่ทำเท้าแบบนี้เนี่ยเชยแล้วก็ไปเป่าหัวผู้ผัวในวงเล็บองค์ฮ่องเต้นะครับให้ได้สนับสนุนการมีเท้าเล็กแบบนี้โดยการให้จับหญิงทุกคนในวังมาหักเท้ามันแล้วก็มามัดมัดมัดให้เท้ามันเล็กซะเลยเธอจะได้ไม่เป็นตัวประหลาดคนเดียวว่าอย่างนั้นเจโหดมากซึ่งถ้าเป็นตำนานแบบที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาปนหน่อยนะครับเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่หญิงคนนี้นะครับไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแต่ว่าเธอเป็นนางจิ้งจอกแปลงกายมาครับแต่ทว่าก็คงจะเป็นจิ้งจอกประเภทแบบวิชายังไม่แก่กล้าถึงขั้นไงเพราะแปลงกายเสร็จแล้วไอ้ตรงเท้าเธอนะมันยังแปลงไม่ได้ก็เลยทำให้เป็นเท้าหมาเท้าแบบอุ้งๆเล็กๆอยู่เธอก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนในวังมาจับได้ว่าเธอเป็นนางจิ้งจอกฮะก็เอาเท้าพันๆปิดไว้ที่พอมีคนเดินมาถามเธอว่าโอ้ทำไมพันเท้าไว้อย่างมีเท้าเล็กจังล่ะเธอก็บอกโอ้ยเธอไม่รู้เหรอนี่มันเป็นแฟชั่นแบบใหม่กันหลังจากนั้นก็เลยเกิดไอเดียเลยนะครับว่าเธอก็จะเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนในวังนี้เนี่ยมีเท้าแบบนี้กันทั้งหมดเลยจะได้ไม่ต้องมาสงสัยว่าเธอเนี่ยเป็นนางจิ้งจอกครับก็เลยไปเป่าหัวฮ่องเต้ในวงเล็บผัวเธอเช่นเดิมนี่แหละให้ไปบอกว่าให้จับสาวในวังนะครับมาหักเท้ามันให้เป็นเท้าดอกบัวแบบนี้หมดเลยเป็น ปีศาจที่ทั้งโหดและเกรียนมากครับ หรือถ้ามันจะเป็นตำนานที่ดูปนไปด้วยความใคร่กิเลสตัณหานิดหน่อยนะ เขาก็จะบอกว่ามันมีวันหนึ่งนะครับที่ในท้องพระโรงเนี่ยเขาก็ได้จัดงานเลี้ยงอันหนึ่งที่น่าเบื่อขึ้นมาครับ ซึ่งทุกคนที่ได้นั่งอยู่ในนั้นนะก็แบบนั่งดูงานเลี้ยงกันแทบจะหลับคอหักกันเลย แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับความน่าเบื่ออันนั้นมันก็ได้ถูกขจัดออกไป เมื่อมีนักแสดงเต้นรำคนหนึ่งครับกระโดดเข้ามาโชว์การรำแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลย ที่เขาจะเรียกว่าการเต้นรำแบบดอกบัวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการรำโดยใช้เท้าที่ถูกพันผ้านะให้มันได้เล็กแน่นจนมีลักษณะคล้ายๆกับดอกบัวตูมๆนะฮะมาเต้นเลย ซึ่งว่ากันว่าเมื่อแม่นางสาวคนนั้นได้กระโดดมาเต้นรำนะครับก็มีชายหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งฮ่องเต้และขุนนางนะครับได้เกิดอาการแบบซูซ่าโอ้โหอยากจับหญิงคนนั้นมาโอโบจมะด้วยเหลือเกิน จนกระทั่งทำให้ผู้เมียหรือว่าหญิงต่างๆที่เป็นภรรยาของเหล่าขุนนางพวกนั้นนะครับเกิดอาการอิจฉาฮะเห็นผัวนางปึงปังมาด้วยเท้าแบบนี้เนี่ยเธอก็อยากทำให้ผัวนางปึงปังบ้าง ก็เลยหยิบเอาผ้านะครับมาพันเท้าของตนเองให้มันเหมือนกับนักเต้นคนนั้นหมดเลยฮะแล้วก็บอกว่าแฟชั่นการมัดเท้าให้เล็กเป็นเทรนด์เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละ แต่ว่าเอาจริงๆนะฮะแอดว่าไอ้พวกตำนานเหล่านี้มันเวอร์ไปมันไม่น่าจะใช่หรอกไอ้เรื่องราวที่แอดได้ยินมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมีเหตุผลมากกว่าก็คือ ผู้ชายสมัยก่อนในวังนะครับเขาก็ไม่อยากให้ผู้หญิงซ่าเป็นม้าดีดกระโหลกอยู่ในวังไงคือเดินตัวเป็นกุลสตรีในวังก็ควรจะแบบทำอะไรเรียบร้อยใช่ไหมดังนั้นเองนะครับพวกเขาก็เลยมีกุศโลบายขึ้นมาคือจับไอ้ผู้สาวพวกนี้เนี่ย มาพันเท้าฮะให้มันเดินไม่ถนัดที่พันไปพันมาเนี่ยก็บีบบีบบีบซะจนเท้าเล็กลงครับ ซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องราวของตำราจีนที่บอกว่าการมัดเท้าให้เล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นผลดีต่อผู้หญิงในด้านการสืบพันธุ์ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เท้าของเธอได้โดนบีบรัดและแน่นซะขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้เลือดทั้งหลายแหล่นะครับได้ถูกบีบจากเท้าขึ้นมาขึ้นไปอยู่ที่น่องที่บั้นดากแล้วก็ไปอยู่ที่เวอร์กูบ้าแทนครับที่เมื่อเธอใช้ประกอบกิจกรรมอะไรเนี่ยก็อาจจะทำให้เธอได้มีลูกได้เยอะขึ้นฮะซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ตรรกะอะไรในการคิดนะครับและมันก็จะมีตำราที่แบบแอดไม่สามารถเอารูปภาพมาโชว์ที่นี่ได้เพราะว่ามันจะเป็นตำราการสอนการโอโบจมะกับผู้หญิงที่มีเท้าเป็นรูปดอกบัวแบบนี้นะครับมีเป็นสิบสิบภาพเลย แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าตำนานมันจะเป็นแบบไหนก็ตาม หรือว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับไอการมัดเท้าแบบนี้ในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปจากแค่ในวังก็ออกไปสู่สังคมภายนอกที่ต่อมานะครับ การมัดเท้ามันก็จะไม่ใช่แค่แฟชั่นความสวยหรูแล้วครับ แต่จะเป็นค่านิยมสำหรับตัวผู้หญิงเลยที่จะหมายถึงคุณค่าและความมีราคาของสาวๆคนนั้นนะครับ คือว่ากันว่าถ้าหากผู้สาวคนไหนเนี่ยมีเท้าเล็กมากนะครับก็จะสามารถแต่งงานไปกับครอบครัวที่รวยๆได้ครับแล้วก็จะนำเงินทองมาให้ครอบครัวมาให้บ้านเธอเยอะแยะเลยเพราะว่าเหมือนกับสาวที่มีเท้าเล็กนะครับมันจะเป็นของหายากไงไอ้ครอบครัวต่างๆก็จะมีลูกสะใภ้ที่เท้าเล็กแบบนี้นะครับโอ้ขยันเปย์อะไรกันให้เลยซึ่งไอ้การวัดระดับเท้าเล็กแบบนี้นะครับเขาก็จะมีมาตรฐานด้วยนะคือจะแบ่งเป็น3ช่วงครับที่บอกว่าถ้าผู้หญิงคนไหนมีเท้าเล็กยาวไม่เกิน3นิ้วแล้วก็เขาจะเรียกเท้าผู้หญิงคนนั้นว่าเท้าดอกบัวทองคำนะครับซึ่งจะเป็นเท้าแบบที่มีคนต้องการมากที่สุดส่วนถ้าถัดมาจะเป็นเท้าแบบ4นิ้วเนี่ยก็จะเรียกว่าเท้าแบบดอกบัวเงินครับซึ่งก็โอเคแล้วก็เป็นของดีอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบพรีเมียมเปอร์สการ์ดอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าว่าคนที่ซวยที่สุดนะครับก็คือหญิงที่มีเท้าประมาณ5นิ้วขึ้นไปฮะที่เขาจะมีชื่อเรียกว่าเท้าดอกบัวเหล็กครับซึ่งคุณค่าของผู้หญิงผู้นี้เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับของเลหลังในตลาดโรงเกลือเลยละครับที่แบบถ้าครอบครัวคนไหนแบบยากจนเกินไปหรือว่าไม่จำใจจะต้องให้ลูกชายเนี่ยได้แต่งงานออกไปจริงๆเขาก็จะไม่หยิบพวกผู้หญิงผู้นี้เนี่ยมาเป็นเมียเลยครับดังนั้นเองนะครับพ่อแม่ต่างๆที่อยากให้ลูกสาวตัวเองมีคุณค่ามีฐานะทางสังคมหรือว่าเอาโกยเงินโกยตังมาเข้าครอบครัวได้เนี่ยพวกเขานะครับก็จะเริ่มการดัดเท้าของลูกตัวเองตั้งแต่เล็กเลยโดยมีอีกเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าทำไมต้องเริ่มดัดเท้าเด็กตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับก็เพราะว่าเท้าเด็กเนี่ยมันจะมีกระดูกอ่อนที่นุ่มแล้วก็ง่ายต่อการหักดัดครับที่แค่พูดนี่ไอ้ก็รู้สึกเสียวเท้าตัวเองแล้วเอาว่าไอ้วิธีการทำเท้าดอกบัวแบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆเลยนะแต่จะเป็นกรรมวิธีที่ต้องผ่านความเจ็บปวดและหญิงสาวที่ผ่านกรรมวิธีนี้ทุกคนนะครับจะต้องร้องกรีดกราดจนกระทั่งเก็บไปเป็นฝันร้ายยามโตเลยทีเดียวที่ในบางบันทึกนะครับเขาก็ได้บอกอีกว่าสาเหตุที่ต้องให้เริ่มทำตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เพราะว่าเด็กหญิงเหล่านี้เนี่ยจะทนความเจ็บได้มากกว่าเด็กโตครับแต่เราไม่ใช่หรอกมันเป็นเพราะว่าไอ้ตอนที่เราเด็กๆมันยังจำอะไรไม่ค่อยได้มากกว่านอกจากนั้นเองก็ยังมีคำแนะนำอีกด้วยนะครับว่าการจะดัดเท้าให้เป็นดอกบัวได้ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็มักจะทำกันในหน้าหนาวครับเพราะว่าไอตอนที่อากาศหนาวจัดๆเนี่ยอากาศหนาวมันจะทำให้เท้าชาแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยที่อันนี้แอดขอเถียงเลยนะครับว่าเวลาที่เราอากาศหนาวเนี่ยเท้าเรามันจะเจ็บมากกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าถ้าใครเคยอยู่เมืองหนาวเนี่ยจะเข้าใจอารมณ์แบบเท้าเย็นๆแล้วเดินไปเตะขาโต๊ะขาเตียงโอ้โหร้องกรี๊ดกันแทบน้ำตาเล็ด เอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้วิธีการรัดเท้าพวกนี้เนี่ยเขาทำกันได้ยังไงที่ก็จะเริ่มจากการเอาเท้าของน้องหนูน้อยพวกนี้นะครับมาล้างให้สะอาดขัดสีฉวีวรรณซะก่อนก่อนที่จะค่อยๆถอนเล็บเธอออกทีละเล็บครับเพื่อจะสะดวกต่อการทำการต่อนะและเขานะครับก็จะเอาพวกสมุนไพรต่างๆน้ำมันเนี่ยมาบีบๆชโลมนวดแล้วก็บดๆให้อีหนูเนี่ยได้เพลินการนวดเท้าครับที่เมื่ออีหนูเผลอปุ๊บแล้วก็ เสียงกรอบมันก็จะดังขึ้นเลยครับ เพราะคนที่นวดเท้าเนี่ยเขาจะเริ่มหักจาก 4 นิ้วเท้าเล็กๆครับให้เข้ามาหาฝ่าเท้าเหลือไว้แค่นิ้วโป้งใหญ่ๆอันเดียว ซึ่งในเวลานี้เองแหละครับ เราก็จะได้ยินเสียงโหยหวนร้องไห้มากมายของอีหนูฮะที่ก็จะกรี๊ดกันใหญ่เลย แต่ทว่าทำมาถึงขั้นนี้แล้วมันหยุดไม่ได้แล้วไง หมอนวดหรือว่าคนที่มาหักเท้าอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็จะเริ่มบีบๆจับให้เท้าเนี่ยมันห่อรูปเป็นได้ดอกบัวที่ตามต้องการครับ ที่เมื่อเท้ามันได้รูปเสร็จนะครับ พวกเขาก็จะนำผ้าไหมหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ที่มีแล้วแต่ตามฐานะของบ้านนะครับ มาพันพันห่อห่อให้เท้ามันได้รูปทรงอยู่ในนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าอ้าวอาหนูลื้อไปพักผ่อนได้ แต่ทว่าฝันร้ายนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะว่าทุกๆวันหลังจากนี้เนี่ยเท้าของอีหนูพวกนี้นะครับก็จะต้องถูกแก้ออกมา แล้วก็เอามาดัดดัดให้เป็นรูปทรงที่สวยงามอยู่แบบนี้ประมาณ 2 ปีฮะที่ถ้าหากอีหนูคนไหนร้องเจ็บปวดแล้วไม่อยากจะทำต่อนะครับก็ว่ากันว่าเธอเนี่ยจะต้องโดนพ่อแม่ของเธอเฆี่ยนตีประจำเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำพูดจากคำบอกเล่าของอาม่าผีชื่ออาม่าที่ยังมีเท้าดอกบัวแล้วก็ยังมีชนชีพอยู่ถึงตอนนี้นะครับ โดยเธอเนี่ยได้เล่าว่าเมื่อตอนเด็กๆที่อาม่าได้ทำเท้าดอกบัวเสร็จใหม่ๆนะครับอาม่าก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนเหมือนกับแบบโดนไฟไหม้เท้าทุกวันนะครับ จนบางวันเนี่ยอาม่าแกเล่าว่าแกทนไม่ไหวนะครับ แกต้องวิ่งออกไปนอกบ้านในวันที่หิมะตก เพื่อจะเอาเท้าเนี่ยไปจุ่มหิมะให้ความเย็นจากหิมะมันได้บรรเทาให้อาม่ารู้สึกว่าได้โอเคขึ้นมาบ้าง ก่อนที่ในวันต่อมานะครับอาม่าก็จะต้องมาโดนหักหักนวดนวดเท้าใหม่ แล้วการกระทำแบบนี้นะครับมันก็จะวนอยู่เป็นหลักปี 2 ปี 3 ปีเลยทีเดียวทว่าเรื่องที่ทรมานที่สุดที่อาม่าจำได้ก็คือ หลังจากที่อาม่าได้ถูกพันเท้าเสร็จสักระยะนะครับอาม่าในร่างวัยเด็กเนี่ยก็จะถูกบังคับให้เธอนะครับต้องใช้เท้าอันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนี่แหละ เดินทางไปหลายกิโลครับเพื่อเป็นการที่ 1 มันจะฝึกการเดินของเธอให้พร้อมเมื่อเธอมีเท้าในลักษณะที่เป็นดอกบัวแล้วนะครับกับ 2 ไอการเดินแบบนี้มันจะทำให้น้ำหนักตัวของเธอนะครับได้ช่วยกดช่วยบดกระดูกของเท้าให้มันได้แหลกเหลวแล้วก็เข้ารูปขึ้นอีกโอ้ยฟังแล้วทรมานแต่ว่าเรื่องราวที่อันตรายที่สุดของการทำเท้าแบบนี้นะครับ มันกลับเป็นสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะคาดไม่ถึงครับ นั่นก็คือพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ นั่นเอง เพราะแบบลองนึกภาพดูไอการที่เท้ามันถูกมัดถูกบีบห่อตลอดทั้งวันเนี่ย เราก็คงจะจินตนาการได้ถึงความเหม็นแบบอุตลุใช่ไหมครับ ที่ว่ากันว่าในทุกๆ 2-3 วันนะครับ เจ้าเท้าพวกนี้เนี่ยก็จะถูกแกะออกมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็คดูว่ามีเนื้ออันไหนที่มันได้งอกออกมา หรือมีเล็บอันไหนที่ได้งอกออกมาไหมที่ถ้ามีเกินออกมานะครับพวกเขาก็จะใช้มีดนะตัดมันออกเลย แต่ที่แอดฟังแล้วรู้สึกว่ามันโหดสุดๆนะครับก็คือถ้าหากเขาไปพบว่ามันมีเล็บอันไหนเกิดติดเชื้อโรคหรือเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้แล้วก็นิ้วเท้าเจ้าของเล็บอันนั้นนะครับมันก็จะถูกงอกลับออกมาใหม่ครับก่อนที่จะถูกถอดเล็บแล้วก็หักพับกลับไปเข้าที่เดิมครับบ้าไปแล้ว ทำให้มันมักจะมีเรื่องเล่าอยู่ว่าไอการทำเท้าให้เป็นดอกบัวแบบนี้นะครับถ้าบางทีมันทิ้งให้เกิดบาดแผลติดเชื้ออะไรแล้วก็มันอาจจะทำให้หญิงสาวผู้นั้นนะครับถึงกับเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เดินไม่ได้หรือว่าตายไปเลยก็ยังมีนะครับซึ่งเรื่องราวความน่ากลัวแบบนี้เนี่ยมันก็จะดำเนินไปประมาณสัก 2-3 ปีก่อนที่เท้ามันจะเข้ารูปแล้วเขาก็จะบอกว่าหญิงสาวที่ได้ถูกทำเท้าแบบนี้เนี่ยเธอก็จะเริ่มชินชากับเท้าแบบนี้ฮะคือเริ่มเดินด้วยความไม่มีเจ็บปวดอะไรกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบปกตินั่นเองโดยวิธีการที่จะดูว่าเท้ามันเข้ารูปแล้วหรือยังนะครับเขาก็จะไปเช็คจากบริเวณปลายเท้ากับส้นเท้านะครับว่ามันอยู่ชิดติดกันแล้วไม่คลายไปไหนแล้วที่ถ้ามองจากข้างๆเนี่ยรูปทรงของเท้านะครับมันก็จะคล้ายกับรองเท้าส้นตึกอะไรประมาณนั้นครับที่ตัวส้นกับตัวหัวเท้าเนี่ยมันจะมีความแคบมากคือแคบพอแค่ให้เหรียญอันเดียวเนี่ยลอดผ่านไปได้เท่านั้นครับที่นั่นแหละเขาบอกว่ามันจะเป็นเท้าที่คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นนะครับต้องการจะเห็นกันมากฮะซึ่งนอกจากลักษณะของเท้าที่สง่างามแบบนี้นะครับก็ว่ากันว่าหญิงที่ถูกมัดเท้าแบบนี้เนี่ยจะมีการเดินที่ดูเซ็กซี่มากฮะแต่จริงๆแล้วแอดว่าไม่ใช่หรอกพอไปเปิดดูวิดีโอของพวกผู้หญิงที่เขาถูกมัดเท้าแบบนี้เดินนะครับเขาเดินเหมือนคนพิการแบบว่าใต้เท้าโดนตะปูตำอะไรแบบนี้มากกว่านะเพราะว่าในตอนนี้เองนะครับบริเวณเท้าที่เธอจะใช้รับน้ำหนักได้เนี่ยก็จะมีแค่ส่วนส้นกับส่วนปลายนิ้วโป้งเท้าเท่านั้นนะฮะนอกจากนั้นเองผู้หญิงเหล่านี้นะครับเวลาแก่ตัวไปแล้วเนี่ยก็ว่ากันว่าพวกเธอเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านข้อต่อกระดูกหมดเลยครับที่ก็ไม่วายจะต้องใช้ไม้เท้าในการพยุงเดินทุกคนเลย ซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะสงสัยเหมือนแอดบ้างหรือเปล่าว่าถ้าหากสมมตินะครับสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีหญิงคนไหนก็ตามที่มีเท้าเป็นดอกบัวแล้วเขาอยากจะให้เท้าเนี่ยกลับเป็นดังเดิมพวกเธอเนี่ยจะสามารถหาทางแก้ไขได้ไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะได้นะฮะแต่ว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยพวกเธอจะต้องเหมือนกับเจอความเจ็บปวดย้อนหลังนะครับก็คือ มันจะเป็นวิธีการงอเท้ากลับแบบย้อนหลังที่ก็หักกระดูกกระเดี่ยวอะไรกันอีกรอบแล้วก็ต้องมาเหยียบเท้ากดน้ำหนักอะไรกันอีกรอบทำให้คนต่างๆที่เขาหักเท้าเป็นดอกบัวแล้วนี่ก็แบบช่างเหอะเท้าแบบนี้ก็โอเคแล้วไม่อยากไปเจ็บปวดน้ำตาเล็ดเพราะถึงแม้จะทำให้เท้ามีรูปทรงกลับมาได้ดังเดิมนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกผู้หญิงพวกนี้เนี่ยอาจจะกลับมาเดินไม่ได้แบบปกติฮะ แต่ทีนี้เรามาเล่าถึงเรื่องความ dark เบื้องหลังการมัดเท้าที่น้อยคนจะพูดถึงกันดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการมัดเท้าแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เซ็กซี่แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของผู้ชายจริงๆหรอก เพราะว่ากันว่าสาวๆบางคนที่ถึงแม้เธอจะมีเท้าเล็กแบบนี้นะครับและเธอได้ไปอยู่ในห้องระโหฐานกับสามีพวกเธอนะครับก็จะไม่ยอมเปลื้องผ้าตรงส่วนเท้าให้สามีได้เห็นเลยครับหรือเอาจริงๆสามีก็คงไม่อยากจะเห็นส่วนเท้านั้นสักเท่าไหร่หรอกเพราะแบบลองไปดูไอ้สภาพเท้าแบบนี้ตอนที่มันโดนคลายผ้าออกมาสิใครเห็นแล้วเกิดอารมณ์บ้างเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะหรือแบบถ้าหากเรายิ่งไปเห็นการเดินที่แบบกระโผกกระเพกเหมือนเพิ่งโดนตะปูตำมาแบบเนี้ยมีใครบ้างไหมที่รู้สึกแบบโอ้มันช่างยั่วใจเหลือเกิน คงจะไม่มีนะฮะที่แบบนี้ก็คงจะถามว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วถ้าหากทำเท้าเล็กๆแบบนี้มันดูไม่เป็นที่ปรารถนาแล้วทำไมคนเขายังต้องสั่งให้ทำกันอีกล่ะ มันก็จะมาสู่เรื่องที่แอดได้พอเกริ่นเกริ่นไปแล้วในตอนแรกนะครับว่าคนในวังเนี่ยเขาไม่อยากจะเห็นผู้หญิงกระโดกกระเดกมากฮะหรือว่าไม่อยากจะให้ผู้หญิงมามีอำนาจอะไรมากให้อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ชาย ก็เลยหากุศโลบายมาจับผู้หญิงมัดเท้าให้เท้าเธอเล็กๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากผู้หญิงคนไหนที่บอกโอ้ยฉันโชคดีฉันไม่ได้เกิดในวังฉันเกิดในทุ่งหญ้าก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะรอดไปนะครับเพราะว่าในต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีทฤษฎีว่าทำไมเขาถึงต้องมัดเท้าผู้หญิงแบบนี้ครับเนื่องจากบางครอบครัวในชนบทนะครับเขาก็จนมากจนไม่มีรายได้ไงพอมีลูกมีเต้ามาก็อยากจะใช้ลูกเต้าในการหาแรงตังเพิ่มครับคือแบบพอมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมก็จะนำพวกเขาเนี่ยไปถักทอผ้าอะไรทว่าด้วยความที่เด็กมันซนเด็กมันชอบออกไปวิ่งเล่นไงก็แบบจับมันมาหักเท้าทำให้เป็นรูปดอกบัวนี่ซะเลย แล้วก็บอกว่าลูกถ้าลูกหักเท้าแบบนี้นะเดี๋ยวโตขึ้นไปแล้วลูกจะได้แต่งงานกับผู้ชายหล่อๆรวยๆแต่ทว่าไม่ใช่อะไรหรอกครับคือเขาตั้งใจจะให้เด็กเนี่ยมันเดินไปไหนไม่ได้แล้วก็มานั่งทอผ้าแบบนี้ซึ่งก็โหดไปเพราะว่าเขาจะมีการไปเทียบเอาช่วงประวัติศาสตร์ดูนะครับว่าไอการมัดเท้าแบบดอกบัวนี้เนี่ยมันได้เริ่มเสื่อมความนิยมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ปรากฏว่ามันก็ได้เริ่มเสื่อมความนิยมเมื่อประมาณยุคที่เมืองจีนนะครับเริ่มมีการนำเอาเครื่องจักรทอผ้ามาละ ที่การทอผ้านะครับก็จะเปลี่ยนจากการทออยู่บ้านไปเป็นให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยไปเป็นสาวโรงงานแทนครับดังนั้นเพื่อจะเดินทางไปโรงงานเขาก็เลยได้คลี่เท้าให้ลูกตัวเองเนี่ยสามารถเดินได้นั่นเองแต่ทว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับเพราะว่าถ้าเราลองไปสืบดูตามประวัติศาสตร์ของจีนในบางช่วงอื่นๆเนี่ยไอการมัดเท้าให้เล็กแบบนี้นะครับก็เหมือนกับจะเป็นแฟชั่นที่ผุดผุดโผล่โผล่โดนแบนไปบ้างแล้วก็ดึงเอากลับมาอีกทีอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นตอนหนึ่งนะครับของราชวงศ์หมิงเนี่ยเขาก็มีการแบนการมัดเท้านี้ไปคือไม่ใช่แบบว่าเห็นคุณค่าของผู้หญิงอะไรแบบนี้นะแต่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรที่ไม่ดีสักอย่างของสังคมก็เลยได้สั่งให้เลิกไปสักพักหนึ่งก่อนที่ก็จะมีถูกการนำเอากลับมาเป็นแฟชั่นอีก วนไปวนมาจนกระทั่งถึงการเข้ามาของชาติตะวันตกอย่างประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับที่ก็ได้เริ่มมาเผยแพร่ไอเดียที่ว่าการทรมานร่างกายมนุษย์แบบนี้มันป่าเถื่อนมันบาบาเรียนไม่มีใครเขาทำกันหรอก มันก็เลยได้ทำให้การมัดเท้าแบบนี้นะครับเริ่มเสื่อมถอยเริ่มตกเทรนด์ไปจนกระทั่งมาถึงจุดพีคที่สุดคือการล่มสลายของราชวงศ์ชิงราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีนนะฮะที่ตอนนี้เองเรื่องการมัดเท้าเนี่ยก็จะไม่ใช่แค่ตกเทรนด์อย่างเดียวแล้วครับแต่มันจะถูกตีตราหน้าให้เป็นที่ไม่ชอบของหลายๆคนและคนที่มัดเท้าเนี่ยก็จะถูกโดนเหยียดหยามด้วยที่ความซวยมันก็จะมาตกอยู่กับใครล่ะครับก็ตกอยู่กับผู้หญิงที่เผลอหักเท้ามัดไปแล้วนั่นเองสิเพราะมันก็จะไม่ใช่แฟชั่นอะไรที่แก้ง่ายๆแบบแฟชั่นเสื้อผ้าตกเทรนด์แล้วก็เปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าเท้าเนี่ยมันโดนหักไปแล้วมันงอกลับมาไม่ได้ฮะ คือยุคนั้นนะครับถ้าหากเขาไปค้นพบว่ามีผู้หญิงคนไหนได้ถูกมัดเท้ามาเดินกลางถนนแล้วก็เธอผู้นั้นนะครับก็จะซวยมากเลยเพราะเหล่าเธอเธอเนี่ยก็จะโดนลากมากลางถนนครับ หลังจากนั้นก็จะมาเปิดโชว์เท้าของเธอให้ได้ประชาชีดูแล้วก็ขำขันกันนะครับ หรือมีแม้กระทั่งสามีบางคนน่ะที่ถึงกับหย่าเมียตัวเองเพราะว่าเมียตัวเองเป็นคนเท้าเล็กเลยครับทำให้ผู้หญิงบางคนในยุคนั้นต้องเอาตัวรอด โดยการไปหาพวกรองเท้าที่มันใหญ่ๆมาแล้วก็หลอกตาคนอื่นว่าเธอนะครับไม่ได้มัดเท้ามาใส่แล้วก็พยายามเดินให้เหมือนคนปกตินะฮะ แต่ว่าเรื่องที่ป่วงไปกว่านั้นก็คือในต่างจังหวัดบางที่นะครับเขาก็ยังมีค่านิยมเรื่องการหักเท้าลูกแบบนี้อยู่ไงถึงแม้ว่าเขาจะมีการห้องการห้ามอะไรนะครับเราแม่ๆเนี่ยก็จะหักเท้าลูกครับโดยมีการปกปิดคือไปซื้อไอ้รองเท้าใหญ่ๆพวกนี้แหละให้ลูกมาใส่แทนเพื่อที่จะเป็นการหลอกชาวบ้านภายนอกว่าลูกของฉันนะไม่ได้เท้าเป็นดอกบัวแต่ว่ามีเท้าเหมือนชาวบ้าน ซึ่งไอ้ความซวยนี่นะครับมันจะมาถึงจุดพีคสุดก็ตอนที่เมืองจีนนี่เนี่ยได้เป็นคอมมิวนิสต์โดยมีเฮียเหมาเป็นผู้นำครับที่เขาจะนำชาวบ้านทุกที่ทุกแหล่งเลย มาใช้แรงงานหนักๆลงมาขุดล่งขุดไร่อะไรแบบเนี้ยแล้วคิดดูสิ ผู้หญิงพวกนี้ที่ปกติแค่เดินเนี่ยก็จะลำบากแทบตายแล้ว ยังต้องเอาเท้าเล็กๆของเธอนะครับมาทำงานขุดไร่อะไร ทำให้พวกเธอนะครับได้รับความทรมานมากกว่าชาวบ้านคนอื่นเป็นคูณ2เลยว่างั้นฮะ และต่างกับความเชื่อที่ตำราส่วนใหญ่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าไอ้ความเจ็บปวดบนเท้าของผู้หญิงพวกนี้เนี่ยมันจะหายไปเพียงหลังจาก 2-3 ปีที่พวกเธอได้ทำการมัดเท้านี้ไปนะครับมันก็ไม่จริงฮะเพราะว่ามันก็จะมีอาม่าหลายๆคนที่เท้านี้เนี่ยยังได้ถูกมัดเป็นรูปดอกบัวอยู่นะเธอก็จะบอกว่าจนถึงทุกวันนี้แล้วแม้ว่าเธอจะมีอายุ 70-80 นะครับไอ้ความเจ็บปวดเวลาที่เธอได้เดินบนเท้ารูปดอกบัวเนี่ยบางทีมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้อาม่าได้เจ็บจิ๊กจิ๊แล้วก็ร้องเจี๊ยกฮะ แต่ทว่าอาม่าเหล่านี้ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่ายุคของคอมมิวนิสต์จีนที่ได้ใช้แรงงานหนักนะครับมันได้ผ่านไปแล้วฮะจนกระทั่งอาม่าที่ยังเหลืออยู่ในทุกวันนี้ที่เธอมีเท้าเล็กๆนะก็เหมือนกับจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกให้นักท่องเที่ยวได้มายังเมืองจีนนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวของประเทศไทยเลยให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้ามาดูได้ใช้จ่ายใช้สอยกันครับแล้วอาม่าก็จะแสดงโชว์อะไรแบบว่าพวกลำกังฟูอะไรเล็กๆให้พวกฝรั่งได้ดูกัน ก็เอาเป็นว่าเป็นฉากจบที่ค่อนข้างสวยเล็กๆของเหล่าหญิงเท้าเล็กแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย